วันนี้นะคะเราก็กลับมากับ dress impress กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแบบ แบบดีๆหน่อยนะ เมื่อกี้ก็เพิ่งได้ที่สองไปนะคะ เพราะว่ามันค้างนะก็เลยยังไม่ได้เติมหน้านะ เอ๋ อย่างน้อยเราก็ได้ตั้งที่สองนะคะ วันนี้เราก็มากับเพื่อนซะด้วยนะ เธออย่าใช้ไอดีเซไม่มีแฟน เป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันไหม จึ๊บ ส่งไปแล้ว ธีมสีสันธีมสีสัน ธีมสีสัน เอ้า เธอส่งใหม่ เมื่อกี้เราเผลอกดอ่ะ เออแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ้าว เรียบร้อยเลย เข้ามา เดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าใหม่ไปแล้วนะคะ กลับมาแล้ว เล่นไปตั้งนานแล้วนะคะ เมื่อกี้ได้ที่สอง ทางนี้ก็มาเล่นกันนะคะ ดูสิป้ายชื่อเขาก็เปลี่ยนแล้วเนี่ย เนี่ย รำคาญคนใช้ไอดีอ่ะ มันไม่แฟร์ เก๋ รู้สึกว่าฉันต้องใส่ถุงเท้าสักหน่อย เดินพาเลทหรือไง ใส่ซะขนาดนั้นเนี่ย อันแน่อันแน่อันแน่ สีขาว กดสีขาวซ้ำด้วย คนแรกนะคะ ชุดก็ถือว่าน่ารักเลยนะคะ อันนี้ธีมอะไรก่อน อืม ยังไม่รู้เลยว่าอันนี้ธีมอะไรนะ อุ๊ยคนนี้ชุดน่ารักมากเลย อ่าฮะ สองค่ะ สตรอเบอรี่สองสี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่ อุ้ยชุดน่ารักมากอะ คือเขาโคตรน่ารักเลยอะ ชัดเจน คุณคะฉันไม่ชอบผมคุณเลยค่ะคุณมันหยิกหย่อยใหญ่ยุ่งยุ่งยุ่ง ขอบคุณค่ะ คนนี้เขาจะไปเดินพาเหรดนะคะใช่ค่ะ เขาจะไปเดินพาเหรดนะคะ อ่าให้ห้าดาวก็ได้ ให้ห้าดาวก็ได้ ให้ห้าดาวก็ได้ คนนี้นะคะใส่แว่น เมื่อกี้เราให้เธอห้าดาว เมื่อไหร่จะคนสุดท้ายสักที โอ้ my god สีเขาเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เอาไปสอง คนสุดท้ายแล้ว
โอ้โห
อื้อหือ
แล้วเอวตรงนี้ แล้วเอว ตรงนี้นะครับ ระวังนะครับ
เถอะ
หน้าผู้หญิงนะครับ
ผู้ชนะ เย้
แต่ที่ไม่ต้องการอ่ะ
เย้ โคตรดีใจอ่ะ
สี่ ทำไมอ่ะอุตส่าห์แต่งเป็นลาหน้าไว้อะ เพราะว่าหาแว่นไม่เจอไงจ๊ะ
ตอนนี้นะคะ เพื่อนเราหายไปแล้วนะคะ ถามก่อน
เคยู เคยู I don't like you
งอง ทีรามิสุเกะ
ขวา
วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
หนวด
บายบาย